ด้วยรักหัวใจเราต่างผูกพัน วันนั้น ได้เกิดเส้นทางก้าวมา ต่อเติมพลัง และความศรัทธาแม้ว่า
อ่าที่เปิดวิดีโอ
ฉันจะอยู่หนใด วันนี้ถึงเหนื่อยแต่แสนสุขใจ จำไว้ ฉันเหนื่อยแต่ทำเพื่อเธอ เมืองทองของเรา รักกันเสมอขอเธอเก็บไว้ในใจที่มี ได้ยินเสียงตะโกนร้องท่วงทำนองเพลงของเธอเป็นพลัง
ระวังรถเขานะครับระวังรถ
ได้เสมอ
ระวังรถมาข้างหลังนะครับ
ขอให้เธอ รู้ด้วยใจ จากวันนี้จะมีฉัน และเธอนั้นเคียงคู่ไป ทางแสนไกลแค่ไหนไม่หวาดหวั่น
อะไร
หลังรถเนี่ยมีอะไรครับก๊อฟ
มีตลอดแหละ
อะไรเนี่ย พี่เบยน่ารักคิดว่าใครเขียน
มีรอบคันนะบางทีอะ ผมไปล้างปุ๊บอีกวันหนึ่งฝนตกอีกวันหนึ่งมาเขียนใหม่อีกแล้ว
คิดว่าเป็นใครอะครับ
น่าจะเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย
อ๋อแต่เคยโดนล็อกประตูด้วยนี่จำได้
<laughs> อันนั้นไอ้ลิงครับไอ้ลิง
ลิงเจ
ไอ้ลิงเจแกล้งครับผม
นะ ใครแกล้งไม่โกรธนะ
ไม่โกรธ แต่ลิงเจแกล้งมีโกรธแน่นอน
นะครับ <laughs> เอาคืน
เดี๋ยวเอาคืนแน่
เออครับ
ครับ
เธอนั้นเคียงคู่ไป ทางแสนไกลแค่ไหนไม่หวาดหวั่น ชื่อเมืองทองอยู่ในเต้สักวันคงจะก้าวไป หากเธอยังไม่หวั่นไหว ลองด้วยใจ เคียงข้างกันทำนองเชียร์เพลงของเรา ส่งได้ถึงกันและกัน ร่วมสร้างฝัน
หลบเข้ากันกับพี่ตูนเลย
คือรักในเมืองทอง ร่วมสร้างฝัน
ระวังรถกันนะครับหลบซ้าย
คือรักในเมืองทอง
ซ้ายนิดนึง ไป
รถตั้มรถตั้ม ครับผมครับ ครับ
ด้วยรักหัวใจเราต่างผูกพัน วันนั้น ได้เกิดเส้นทางก้าวมา ต่อเติมพลัง และความศรัทธาแม้ว่า เธอฉันจะอยู่หนใด
เทพศิรินกับอาสัมนะเนี่ย อาสัมอาสัม
วัน ปีสองปีก่อน ถึงเหนื่อยแต่แสนสุขใจ จำไว้ ฉันเหนื่อยแต่ทำเพื่อเธอ เมืองทองของเรา รักกันเสมอขอเธอ เก็บไว้ในใจที่มี
ขอโชคดี
ได้ยินเสียงตะโกนร้องท่วงทำนองเพลงของเธอ เป็นพลังได้เสมอ ขอให้เธอรู้ด้วยใจ